ไหลเจเนี่ยนิดเดียววัยรุ่นเอ้ยมาออกมายังอีกนะเอ้ยเนี่ยถอนได้ต้องมาแล้วคูณเท่าไหร่วะคูณ12เรียบร้อยเกินคาดครับผม รอแตกไป3,000 3,000 5,000เอาดีครับเอาดีครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
สวัสดีสวีดัตครับผมวันนี้พบผมจันลิงเช่นเคยนะอยู่เกม Lucky Neko ในค่าย PG นะฮะวันนี้มาในช่วงค่ำคืนนะฮะตอนกลางคืนนะวันนี้ มาประมาณ 2-3 ทุ่มนะฮะกำลังจะเข้า 3 ทุ่มนะวันนี้ทุนมา300 บาทผมเล่นผ่านเว็บเดิมครับ MFJ 889 นะฮะ โอเคทุน300 บาททุนไม่มากไม่น้อยนะฮะ300ปั้นได้เท่าไหร่มาดูกันนะวัยรุ่น มาฮะเริ่มกันที่ bet 3 บาทกันไปฮะ bet 3 บาทว่างไงฮะช็อตนี้ มาฮะมาฮะ3 บาทยังนิ่ง3 บาทยังนิ่ง โอเคหุ้ยกองออกขนาดนี้เรียบร้อยฮะ50 บาทมาแล้วก้อนแรก ไหลไปที่ A ฮะ10 แถว 2ว่าไงโอเคไวออกสวยงามฮะ ครึ่งกระดานช็อตนี้ J ต่อไปคูณ2เรียบร้อยฮะ bet 3 บาทแตกมาแล้วนะ47 บาทนะฮะกำไรตอนนี้ไปฮะ ไปกันเอาโหแมวออก6ตัวเรียบร้อยคูณ6นี่ครับไม่ใช่6ตัว3ตัวคูณ6ไหลซูชิไปต่อฮะจังหวะนี้ โอเคไหลไปคูณ6เรียบร้อยมาแล้ว100 กว่าบาท นอกดีจัดนอกดีจัดตอนนี้แต่งนอกดีจัดนะช่วงนี้ ไปลองกันได้นะฮะเป็นแนวทางในการเล่นได้นะเพื่อนๆไปฮะคูณ8เรียบร้อยฮะ48 บาท ไม่ต้อง bet เยอะบางที bet เยอะแม่งไม่เข้านะเชื่อผม bet น้อยๆแต่ยาวๆฮะ bet เยอะแม่งแห้งจัดเลย ลองซื้อฟีเจอร์3 บาทกันหน่อยเดี๋ยวมา ไปฮะไปฮะ ไม่เข้ามาหลายวันแล้วนะซื้อฟีเจอร์เนี่ยเซ็งจัดเลยเซ็งจัดจัด มาดูดิ bet 3 บาทเข้าไม่เข้านั่นแหละเปิดได้สวย ขอแมวหน่อยนั่นแหละสวยงามฮะคูณ4มา ไหลไม่ไหลไหลไม่ไหล ไปกันต่อนะ9หมุน มาฮะ เคมาซูชิว่าไงซูชิมาเรียบร้อยไหลไปพัดไม่มานะ คูณ6ไปฮะเหลือ7หมุน โอ้โหแมวออกกี่ตัววะเนี่ย5ตัวคูณ16เรียบร้อย จับไหลฮะจังหวะนี้ ใกล้ขึ้นทุนแล้วนะ โอ้ยไหลจัดมาดีจัดไปฮะคูณ16ต่อซูชิฮะ เอว่าไงแถว2เอต้องเข้าแล้วโอ้โหเอไม่เข้าไม่งั้นสุดกระดานฮะจังหวะนี้240 บาทฮะ ไปกันต่อฮะ อีก4หมุนสุดท้ายแมวมาไม่จบนะฮะคูณ22ฮะตอนนี้เหลืออีก3หมุน ซูชิมาเรียบร้อย66 บาทไปฮะไหลไปต่อพัดฮะ เอไปฮะ39 10ว่าไง10ว่าไงจังหวะนี้10ไม่ออกโอเคคิวกับซูชิมาไปฮะคูณ22ไหลไป10นะฮะ เท่าไหร่วะเนี่ย800เรียบร้อยโอ้โหแตกพันฮะวันนี้ รู้เรื่องฮะรู้เรื่อง มาฮะมาฮะเหลือ3หมุนนะยังไม่จบนะยังไม่จบ หมับเขาให้2หมุน ซูชิมายังไม่จบบอกแล้วฮะ คูณ24เอาดีครับเอาดีครับเจมาต่อเคว่าไง เคไม่มานะ จบกันที่เท่าไหร่มาดูกัน923 บาท เรียบร้อยครับจัดไป1กลุ่มชิวๆ ขึ้นเบ็ดกันไปที่10 บาทสักหน่อยเดี๋ยวมา ขอเบ็ด10 บาทสักหน่อยวัยรุ่น ข้างนอกว่าไงวันนี้ ซูชิเต็มแผงครับ240 บาทกินนุ่มดีครับจังหวะนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย ก็มาดีครับก็มาดีครับ ซูชิมา10หมุน เท่าไหร่วะเนี่ยไหลปะวะไหลเคสวยงามฮะพัดแถว2ต้องมา ไม่มานะ ขอลองอีกสัก เท่าไหร่ดีอีกสัก10หมุนแล้วกันนะ ขอลองอีกสักหน่อยนะ คิวมา โอ้โหเจไม่เข้านะเมื่อกี้ หมับเอาให้ไหล10ไป คูณ2ไหลไม่ไหล เฮ้ยเริ่มนิ่งแล้วว่ะเอาไงดีวะ โอ้โหโคมจังหวะนี้เรียบร้อย 1,500 มา แตกโคมแดงไป1ปุ่ม มาฮะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย เฮ้ยเพิ่ม bet ดีกว่าจังหวะนี้เดี๋ยว ขอลองเพิ่ม bet สักหน่อยมา bet 20 auto ด้วย bet 20 10หมุนก็ล่อไป200นะทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> ไม่แตกนี่แห้งเลยนะ เจมาโอเคไหลสวย ไหลต่อวะโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไหลไปไหลหน่อย bet 20กูชิบหายแล้วแห้งจัดเลย มาหน่อย bet 20เนี่ยมาไหลหน่อย โอ้โหกอง นั่นเนี่ยมาหน่อยคูณ4เรียบร้อยเท่าไหร่วะ200 บาทกลับมาละ comeback ครับผมคมแดงมาคูณ4ไป200ลั่นดีครับจังหวะนี้มาฮะ ต้องเข้าแล้วแหละต้องมาแล้วแหละนั่นแหละเรียบร้อยคูณ6เท่าไหร่วะเนี่ย420มาอีกฮะ คูณไปอีกคูณ6ฮะ 1,900จะแตก 2,000 ไม่แตกมาดูนะ ต้องมาแล้วแหละซูชิแตก 2,000 ไหม 2,000 สักหน่อยไปเดี๋ยวพอเลย มาหน่อยวัยรุ่นเฮ้ยจาก 2,000 จะเหลือ 1,000 เดียววะเนี่ยไอชิบหาย 180ไปไหลปะวะไหล A โอเคคูณ4อีกเจ้าฮะ ขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึง มาหน่อยอีกเม็ดนึง ไหลเจเนี่ยนิดเดียววัยรุ่นเอ้ยมา ของมันยังอีกนะ เอ้ยเนี่ยช็อตเนี่ยต้องมาแหละคูณเท่าไหร่วะ คูณ12เรียบร้อยเกินคาดครับผม รอแตกไป 3,000 3,000 5,000 เอาดีครับเอาดีครับโอเคฮะรู้เรื่องฮะวันนี้ทุน2 200 300ทุน300 บาทนะฮะวันนี้ ไปฮะจบไปที่ 5,000 บาทนะในเกม Lucky Neko นะฮะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะชอบนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกมอะไรทุนเท่าไหร่บอกกันได้เป็นเท่าไหร่บอกกันได้นะฮะโอเคครับผมสำหรับผมจานลิงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ